สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลกับป้าแตนทุกคนนะคะ แล้วก็ FC ของนางฟ้าทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาพูดถึงยาย40สักหน่อยนะคะ ไม่ได้ด่านะคะ มาพูดถึงยายคนแก่นี่สักหน่อยนะคะสะเหยนี่แหละนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะฟังความผิดหรือเปล่านะ พี่นาทีโทรไปหาช่างจริง โทรไปหาช่างพงจริง แต่พี่นาทีเขาไม่ได้มีอภิสิทธิ์ที่จะให้คนโน้นคนนี้กลับมา เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ คุณยาย40ขา อันนี้พูดดีๆแล้วนะ ไม่ได้ด่า แต่อยากจะพูดให้ฟังว่า สิ่งที่ยายออกมาพูดเนี่ยนะ สิ่งที่ยายออกมาพูดมันสมควรพูดไหม สมควรไปนั่งนินทากันไหม สมควรที่จะเอาพี่นาทีออกไปเล่นไหม ถามหน่อย ออกชื่อมาเลยว่านาทีไม่ต้องมาหมูหมูหมูหรอกนะ ไม่ต้องกลัวเขาจะฟ้องหรอก ไม่มีใครเขาอยากฟ้องหรอก ฟ้องไปก็เท่านั้นแหละ ไร้สาระ มีแต่เรื่องไร้สาระทั้งนั้น แล้วขอบอกอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อนนะคะ FC ยาย40บอกว่า พวกกลุ่มของพวกไอ้ตัวชั่วๆนะที่ออกไปเนี่ยนะคะ บอกว่าพวกเราเนี่ยฝั่งพวกเราไปหาเรื่องเขา ถามหน่อยค่ะยาย40ฮะ หนูถามว่าฝั่งใครกันแน่ที่หาเรื่องเนี่ย ยายไม่ได้แหกหูแหกตาดูเลยใช่ไหมถามหน่อยสิ ยายออกมาพูดแบบนี้ทำเป็นว่าฝั่งลุงพลเนี่ยนะฝั่งลุงพลเนี่ยยูทูบเบอร์เนี่ยของลุงพลทุกคนเนี่ยออกไปนั่งหาเรื่องพวกมันเหรอ นะลุงพลเขาไม่ได้รู้เรื่องนะจะบอกให้ แต่พวกมันเอามาหาเรื่องเราก็รู้อยู่อะถามจริงๆเถอะยาย40ยายหูตาเนี่ยบอดใช่ไหมหรือว่าหูหนวกตาบอดถามหน่อย นะที่ออกมาพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร ถามว่าอยากจะด่าคนแก่ไม่อยากด่าคนแก่นะคะแต่คนแก่ไม่มีสมองก็เลยต้องพูดนิดนึงนะคะเพราะว่าออกมาพูดได้ยังไงว่าพวกเราฝั่งของเราที่อยู่วงแหวนรอบนอกเนี่ยที่อยู่เคียงข้างลุงพลเนี่ย นะออกมา ไปหาเรื่องกับไอ้พวกชั่วๆไอ้พวกชั่วๆที่มาฟ้องร้องลุงพลน่ะ นะหาว่าพวกเราไปหาเรื่อง เอ๊ะ ก็ถึงบอกไงว่ากินยาไม่เขย่าขวดหรือไงหรือว่าไม่มีตา ไม่แหกหูแหกตาดูเหรอว่าใครเป็นคนไปรายงานใครเป็นคนไปแกล้งก่อน อะถ้าเขาไม่แกล้งถ้าเขาไม่มาเหยียบย่ำลุงพลก่อนหมาตัวไหนจะออกไปด่าพวกมันถามหน่อยยาย 40เมาใช่ไหมหรือว่าแดกเหล้าเยอะถามหน่อยเพราะจริงๆไม่อยากด่าคนแก่หรอกนะเพราะมันอดไม่ได้อ่ะ นะอีหมาฟ้าตัวนี้แหละที่ยายเรียกอ่ะอีหมาฟ้าตัวนี้แหละจะด่าเพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าอีหมาฟ้าตัวนี้แหละได้ยินไง ออกมาพูดกันแน่กันแหนแล้วมาพูดกับอีนั่นด้วยนะ อีเดบิตเครดิตอีกนะคะไปนั่งนินทากันอยู่นะคะแหมมีการเข้าหูเข้าหางกันเหลือเกินนะเอาจริงด้วยเหรอฮะหมูอ่ะโทรไปหาเขาจริงๆง้อเขามาจริงๆหรอง้อเมียช่างมาจริงๆหรออุ้ยแล้วเขาว่าไงกันบ้างล่ะ ฮะอุ้ยถ้าเกิดว่าอุ้ยถ้าเมียช่างไปเนี่ยนะหนูยายรีบออกมาขึ้นคอนเทนต์แล้วเห็นไหมยายก็อยากจะถามเหมือนกันแหละว่า จะไปหรือไม่ไปอะไรประมาณเนี้ยนะ คนละเรื่องหรือเปล่ายาย ยาย40เมาหรือเปล่า เขาโทรไปเพื่อเรื่องอะไร เรื่องต้นโพมันไปว่าป้าแตนเป็นแม่เรา เข้าใจหรือเปล่าก็เลยให้มาขอโทษ เขาไม่ได้มาบอกว่า จะมาขอโทษลุงพลนะแล้วก็จะให้กลับมาอยู่ที่เดิมใครพูด หายาย กินยาให้เขย่าขวดนิดนึง นะพี่นาทีออกมาชี้แจงแล้วไปดูคลิปด้วยนะเขาไม่ได้ด่ายายนะยายไม่ต้องสแลนไปด่าเขาด้วย นะบอกตรงๆเวลาฟังอะไรเนี่ยฟังให้ดีๆฟังให้ชัดๆนะ ฟังให้ชัดๆก่อนที่จะออกมาขยายข่าวเนี่ย อะไรที่มันเป็นความจริงพยายามพูดให้มันจริง ไม่ได้พูดแต่เรื่องเท็จๆนี่ไม่ได้ด่านะ แต่อยากให้ใช้สมองไง นะแหมมีการมาบอกว่าหูยฮะพวกเรานี่ออกไปด่า ไปด่าพวกมันก่อนทุย ตาไม่มีหรือไงหรือว่าตาบอดถึงว่าสิตาบอดถึงได้ไปอยู่ฝั่งนั้นน่ะ ตาบอดไม่เห็นความดีของลุงพลเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละนะยาย40นะเจ้าก็นั่งกินเหล้าไปเถอะนะเมาไปเถอะย้ำเปไปเลย นะหูตาไม่สว่างอ่ะ มีการมาว่าพวกเราไปนั่งด่าไอ้พวกเปรตพวกสัมภเวสี มันดีแค่ไหน ฮะแล้วอีกอย่างเนี่ยพี่นาทีเขาไม่ได้ไปเรียกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตามคนโน้นคนนี้มาให้กลับมาเหมือนเดิมหรอกมันไม่มี นะไปขยายความใหม่ยาย อย่าใช้สมองคิดนะอย่าใช้หัวนิ้วโป้ตีนคิดได้ยินหรือเปล่าที่พูดเนี่ยไม่ได้ด่านะ พูดอะไรเนี่ยให้มันเข้าใจพูดอะไรให้มันรู้เรื่องแก่แล้วเนี่ยไปทำบุญทำทานซะไม่ใช่มานั่งหาคอนเทนต์หาแดกอยู่กับอีอะไรนะอีเดบิตเครดิตนะอีแครอทอะนะไม่ใช่มานั่งแหมเอากันใหญ่เอากันใหญ่เหรอมันหมดคอนเทนต์แล้วตอนนี้นะ มันหมดแสงแล้วเอากันใหญ่เลยใครหมดแสง กูถามหน่อย ฮะคุณยาย ยายกินยาไม่เขย่าขวดอีกแล้วนะคะ FC ขาบอกว่าลุงพลตอนนี้หมดแสงก็เลยไปง้อเมียช่างโอ้โห คิดได้ยังไงอะยายใครเขาจะไปง้อลุงพลไม่เคยง้อใครลุงพลมีงานทำ24ชั่วโมงมีคอนเทนต์24ชั่วโมงถ้าเขาไม่เหนื่อยเขาไม่พักผ่อนน่ะจะบอกให้นะยาย ฮะคิดก่อนคิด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 เคยเห็น EQ ซังไหมอะ อีคิวซังเขายังคิดก่อนที่จะนำเสนออีก นะแสดงว่ายายไม่ใช่อีคิวซัง ฮะเพราะว่าความคิดไม่มีนะเพราะว่ากินเหล้าเยอะมันเบลอใช่ไหมมันเบลอแล้วก็ความคิดเลอะเลือนก็เอาไปนินทากันใหญ่เลยบอกว่าลุงพลเนี่ยโอ้ยตกแล้วตกเทรนแล้วลุงพลตกแล้วกระแสก็ไม่มีแล้วกระแสไม่มีอะไร ถึงไม่เหมือนเมื่อก่อนแต่ก็ยังมีมาเรื่อยๆมีคนมาสนับสนุนเห็นไหมตอนที่เขาโอนเงินไปที่วัดไปทำบุญทำทานมีต้นกฐินวันที่9จัดงานวันฉลององค์ปู่อ่ะได้รับจำนวนเงินเท่าไหร่ที่เขามาทำบุญแล้วก็เอายอดนี้ไปตั้ง200,000กว่านี่ยังไม่มีกระแสอีกเหรอจ๊ะฮะแม่ยาย40แม่ยายดีกรี40ถามหน่อยสิหรือว่ามีสมองแล้วก็มีปากเอาไว้พูดนินทาเขาอย่างเดียวถามหน่อยสิยาย นี่ไม่ได้ด่านะแต่ว่าอยากจะพูดให้ฟังอยากจะให้ใช้สมองเยอะๆอยากจะให้ใช้ความคิดเยอะๆว่าสิ่งที่ตัวเองออกมาตัวเองต้องไปกรองข่าวก่อนไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าพูดกรองข่าวก่อนนะคะไม่ใช่กองขี้ได้ยินว่าหูว่ายาย40อีหมาฟ้าตัวนี้ที่ตั้งชื่อหนูเนี่ยนะพูดให้ฟังไงคะนะหนูจะบอกให้ไปฟังข่าวดีๆนะแล้วไม่ต้องออกมากันแนะกันแหนชัยพลหรอกรู้ว่าอยากจะกลับมาหาเขาอีกแต่ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าพวกตัวเองรู้สึกว่าคลื่นจะตกนะยอดของตัวเองก็ลดแล้วลดอีกคนก็เกลียดแล้วเกลียดอีกไม่มีใครเขาอยากจะตามแล้วเนี่ยยังไม่ไปดูหนังหน้าตัวเองอีกเหรอคะยาย ถามหน่อยสิออกมาว่าเขากระแนะกระแหน่เขาเนี่ยแล้วอีกอย่างเนี่ยพี่นาทีเนี่ยเขาไม่ได้ให้สองคนนั้นนะกลับมาก็ไม่ได้ให้สองคนนั้นมาขอโทษเขาให้ไอ้ต้นโพมาขอโทษจ้าฟังไว้นะหูน่ะหัดไปฟังแล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปเขาด้วยนะจ๊ะบอกให้นั้นนี่ไม่ได้ด่านะจ๊ะยาย40นะยายสังเตจะบอกให้โอเคนะคะจริงนะคะ FC ขอบคุณ FC นะคะต้องขอบคุณ FC ด้วยว่า FC ยังไงก็รักลุงพล1,000,000%จำไว้นะหูอ่ะนะยาย40ดีกรี